เขียดกับข้าวฮ้อนพี่น้อง เป็นหวัด เป็นหวัดเจ็บตาแสบตา ฝนมันตกสองมื้อ คิดอยากกินเขียด อากาศเป็นจั่งใดวะติมื้อนี้ เป็นสีครึ้มๆ จ้ะ นั่งอยู่ข้างๆ แม่ ไปเอามาจากดอกติบ บ่ให้ถ่ายรูป บ่ให้ถ่ายกล้อง อยากเล่นมันตุนตุน ได้กินจั่งซี้มีแฮง มีแฮง โอ้ แซ่บ กบบ้านเฮา มันสิโตน้อยค่ะ โตน้อยแล้วก็แซ่บนำ เนาะ เว้าพื้นว่ากบบ้านเฮามันโตน้อย มันกินแซ่บ ถ้าหากกบเฮาซื้ออยู่นี่มันโตใหญ่ ก้างนี่ เสียบคน เสียบคนนี่ได้เลย ก้างกบอยู่นี่ บ่อึดบ่อยาก ต่อไปนั่งสิแพงพี่น้อง ต่อไปนั่งสิแพง อันใดที่มันเป็นอีสานบ้านๆ บ้านๆ เฮาอีสาน อาหารอีสานบ้านนอกบ้านดอกเฮา ต่อไปนั่งสิแพง ผู้ใดมีความคิดเป็นอันนั้น พลิกแผ่นดินตั้งแต่สมัยเฮาเป็นเด็กน้อย เอามาเฮ็ดตอนเนี่ย รวยเลย ทันโลก กินไหม ไปกินด้วยเหรอคะ อยากกินด้วย ให้ถ่ายกล้องไหมอ่ะ โอเค ไม่ถ่ายก็ไม่ถ่าย อ่ะ ไม่ให้ถ่าย ไปปลูกอิหยังก่อนนะ เห็ดแมงละงำบ่ค่ะ แมงละงำ เป็นพวกจิ้งหรีดจังซี้เนาะ คือเหมือนกับว่าเฮาไปเอาความทันสมัย ทันสมัยซุมื้อเนี่ย ย้อนกลับไปมองสิ่งเก่าๆ แล้วนำมาประยุกต์จังซี้ โอ้ ก็แล้วแต่คนมักเนาะ ข้อยก็สิกลับไปปลูกผักปลูกหญ้ากิน อยู่กับเป็ดกับไก่กับหญ้าอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพุ้น เลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงไก่เป็ด ปลูกผักสวนครัว สระน้ำ ปลูกต้นบักกอก ต้นบักกอ อันใดพอกินก็กิน บ่ต้องซื้อเขากิน ตำแจ่วตำจุกิน โอ้ย พวกเจ้ากิน หิวนำข่อยบ่ <laughs> ขอโทษด้วยค่ะทุกคน ตอนนี้อ้วนค่ะ กินข้าวหมด ปานเทลงสาง ได้กล่องข้าวกล่องหนึ่ง ได้ห่อข้าว หิ้วใส่กระเป๋า ไปไสก็แล้ว ส่ำนี่ แซ่บๆ เห็นบ่พี่น้อง บัดสิกิน กิน เนี่ย กินใส่ข้าว <laughs> เซากัน แต่เฮากินหลาย เฮาก็บอกตัวเอง เลิกกิน อ้วน โอเคเนาะค่ะ ทักทายคืนนี้ 5 โมง 4 โมง 4 โมงกว่าๆ ค่ะ นี่แหละ ไปรับลูกของตามา ไปแล้วเจ้า